เอางี้เดี๋ยวพอเปิดรายการปุ๊บสองคนได้ ดังๆเลยนะ
เสียภาพพรหมด
tarad .com ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด tarad .com มั่นใจได้ของชัวร์
จากครั้งก่อนที่เรามีแอปเฉพาะทางคือแอปเกย์นะครับฉะนั้นรายการอัพกบาลจะเปลี่ยนเป็นแอ๊บกบาลนะจ๊ะตัวเอง
People, everybody, people, everybody standing their ground.
เขาก่อนป้อมจีนี่เลยก็คือบึกบึนนะครับ อ่ะอันนี้
ชื่อเดฟครับผม
ชื่อเดฟครับเอานี้เดฟมีแอปอะไรมาแนะนำสำหรับชาวสีม่วง
วันนี้ วันนี้เรามีแอปอีกตัวหนึ่งอันนี้โหลดฟรีนะครับชื่อว่า
แอปชื่อว่า
Whoshere เป็นแอปฟรีครับ
โอเค
มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะคุยกับผู้ชายคุยกับผู้ชายหรือว่าให้ผู้หญิงเลือกคุยเฉพาะผู้ชาย
อ๋อนี่คือสามารถคุยได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลือกได้หมดเลยว่าจะสมมติเราเป็นผู้ชายก็ใช้แอปนี้ได้เพราะเราสามารถเลือกหาผู้หญิงที่เราอยากพูดคุยได้
ใช่ ใช่ครับ
หรือเราเป็นกระเทยเราเป็นเกย์เราอยากจะคุยกับผู้ชายด้วยกันก็เลือกได้
ใช่ ใช่แล้วก็เลือกคุยเฉพาะกับเกย์
แล้วเราจะรู้ไงเขาเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย
มันมี category ให้เลือกครับ
เป็นเกย์เลยเหรอ
โปรไฟล์แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะ คุยกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
มันเซตได้นี่ต้องในระยะกี่กิโล
ระยะกี่กิโลเพศอะไรก็เจอถูกใจใครแล้วก็จิ้มเข้าไป
นี่แค่นี้ ดูรูปได้แล้วไงต่อดูอะไรดูอะไรก็ได้ดูอะไรได้ต่ออีก
มันจะมีโปรไฟล์ของเขาอยู่ครับ
อ๋อมีอายุมีเพศนะ
แล้วแต่เขาจะใส่เราอยากคุยกับใครก็จิ้มไป
กึ๊บ
แล้วเราก็คุยกับ
อ๋อกดคุยอันนี้คุยแล้วนี่หว่ามันโทรได้นะจริงๆแล้วจำได้โทรศัพท์
นี่ มันโทรได้
โทรได้ลองโทรเลยลองคุยเลยดีกว่า ลองคุยเปิด speaker เลย เอาละครับผู้ปกครองทั้งหลายนะครับใครที่ไม่แน่ใจว่าลูกตัวเองเป็นแล้วไม่ยอมบอกลองใช้แอปนี้หาดูว่าเจอลูกตัวเองหรือเปล่า แต่ระวังนะครับผู้ปกครองไปเจอปรากฏว่าคุณภรรยาไปเจอสามีตัวเองอันตรายมากเลยนะครับอันนี้ ทำไมเกย์ตอนถ่ายรูปชอบถอดเสื้อ
มันเป็นการ
ไม่ถอดเสื้อด้วยเนี่ยโชว์หัวนมเนี่ยฮะหัว
ใจ
อีกนิดนึงก็กระเจียวแล้วเนี่ยดู
<laughs>